เมื่อช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะคะ คณะทูตผู้แทนการเจรจาของฟินแลนด์และสวีเดน ก็ได้เดินทางกลับจากอังการาค่ะ ภายหลังจากการเจรจาหาข้อยุติเกี่ยวกับการที่ตุรกีคัดค้านการเข้านาโต้ของทั้งสองประเทศนี้ สำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานว่าการเจรจาระหว่างฟินแลนด์ สวีเดน และก็ตุรกีนั้น ไม่น่าที่จะได้ข้อสรุปก่อนการประชุมสุดยอดของนาโต้ในเดือนหน้านี้ ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มิถุนายนที่กรุงมาดริดประเทศสเปน ซึ่งการเจรจาในครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมา แล้วก็สิ้นสุดลงในวันศุกร์วันนี้ ซึ่งความคืบหน้านั้นก็มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และยังไม่มีการนัดตกลงกันสำหรับการนัดเจรจาครั้งใหม่ค่ะ และเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานั้น ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสก็ได้มีการโทรศัพท์ไปพูดคุยกับผู้นำของตุรกีค่ะ เกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครน และผู้นำทั้งสองก็ยังได้หารือกันเกี่ยวกับการสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของฟินแลนด์และสวีเดนด้วย โดยที่ประธานาธิบดีเอร์โดแกนก็ได้กล่าวกับประธานาธิบดีของฝรั่งเศสว่า สันติภาพที่ยุติธรรมระหว่างรัสเซียและยูเครนนั้นควรเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด และก็ยังคงสนับสนุนให้ทั้งสองฝ่ายนั้นเจรจาทางการทูตกัน และผู้นำของตุรกีก็ยังได้กล่าวต่อไปอีกว่า ส่วนเรื่องการสมัครเข้านาโต้ของทั้งฟินแลนด์และสวีเดนนั้น ทางตุรกีก็ยังคงคัดค้าน ทั้งสองชาตินอร์ดิกนี้จะต้องทำตามข้อเสนอที่ทางตุรกีได้เรียกร้องไป การที่จะเข้าเป็นสมาชิกนาโต้นั้นจะต้องได้รับการอนุมัติและเห็นชอบจากสมาชิกนาโต้ทั้งหมด ซึ่งขณะนี้ก็มีเพียงตุรกีที่คัดค้านการเข้านาโต้ของฟินแลนด์และสวีเดน โดยยังอ้างถึงการสนับสนุนพรรค พี เค เค และ วาย พี จี รวมไปถึงการให้ที่พักพิงแก่สมาชิกของขบวนการกูเลน ซึ่งทางรัฐบาลตุรกีนั้นกล่าวหาว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการรัฐประหารในตุรกีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และอังการานั้นก็ยังเรียกร้องให้ฟินแลนด์และสวีเดนยกเลิกระงับการส่งออกอาวุธไปยังตุรกีด้วย จากการหารือกันทางโทรศัพท์ของสองผู้นำในครั้งนี้ และตามรายงานของสำนักประธานาธิบดีฝรั่งเศสกล่าวว่า ผู้นำของฝรั่งเศสก็ได้บอกกับตุรกีว่า ควรเคารพกับการตัดสินใจของอธิปไตยฟินแลนด์และสวีเดน ที่เกิดจากกระบวนการประชาธิปไตยในการขอสมัครเข้าร่วมกับนาโต